นิยายเสียงเรื่อง ชู้รัก วันนี้ปันทำโอทีนะคะพี่ เสียงใสของปันธารีดังข้ามผนังห้องน้ำที่ดนุเดชยังคงชำระร่างกายไม่เสร็จ ชายหนุ่มหญิงสาวเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาขายแรงงานในเมืองใหญ่ ทั้งสองแต่งงานกันมาเกือบสามปี สองสามีภรรยาเลือกเช่าห้องพักไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทาง เพื่อนๆต่างอิจฉาปันธารีที่ได้รับความรัก และการเอาใจใส่จากสามีเป็นอย่างดี ทั้งคู่วางแผนว่าจะเก็บเงินผ่อนบ้านหลังเล็กๆสักหลัง ดนุเดชออกจากห้องน้ำมาก็ไม่เห็นเงาของเมียรัก ซึ่งก็เป็นปกติ เพราะทั้งคู่ทำงานกันคนละบริษัท สามเดือนต่อมา ปันธารีถูกจ้างออกจากงานเพราะพิษเศรษฐกิจ เธอเริ่มมองหางานใหม่ และในที่สุด ปันธารีได้เป็นพนักงานขายในโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง วันเวลาผันผ่านจากสาวบ้านๆ ปันธารีเริ่มแต่งตัวสวย มีสมาร์ทโฟนราคาแพงใช้ ซึ่งเธอให้เหตุผลกับดนุเดชว่า มันจำเป็นต้องใช้เพื่อความไว้วางใจของลูกค้า เพราะความรักที่มีต่อภรรยา ไม่ว่าเธอจะให้เหตุผลใด ชายหนุ่มเชื่อเธออย่างสนิทใจ พักหลังๆ ปันธารีต้องไปสัมมนาต่างจังหวัดบ่อยขึ้น คิดถึงพี่เดชจังเลยค่ะ เสียงหวานดังมาตามสาย เมื่อต้องห่างไกลกัน ปันธารีไม่เคยไม่โทรมาหยอดคำหวานให้สามีหนุ่มได้ชุ่มชื่นหัวใจ ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ดนุเดชนั่งดูทีวีอยู่นั้น เสียงจากข้อความเมสเสจดังขึ้น คุณเป็นแฟนปันธารีหรือเปล่าคะ สาวสวยผู้ที่ดนุเดชไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอทักหา ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ช่วยบอกแฟนคุณให้เลิกยุ่งกับแฟนรินที ข้อความที่ส่งกลับมา มันสร้างความงุนงงให้ดนุเดชเป็นอย่างมาก ผมว่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ไม่ผิดค่ะ รินตามสืบมาพักใหญ่ละ ที่เขาบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัด มันก็แค่ข้ออ้างเท่านั้น อีกฝ่ายยังคงยืนกรานหนักแน่นในข้อมูลที่เธอมี ไม่นานนัก รูปภาพชายหญิงที่เดินคล้องแขนกันถูกส่งมายังสมาร์ทโฟนของดนุเดช แม้มันจะถูกแอบถ่ายจากทางด้านหลัง ชายหนุ่มก็จำได้เสมอ ว่ามันคือปัณฑารี ภรรยาสุดที่รักของเขานั่นเอง คุณคะ เสียงข้อความเข้า ดึงสมองที่อื้ออึงเมื่อครู่ให้หันกลับไปสนใจคู่สนทนาอีกครั้ง มันเกิดขึ้นนานหรือยังครับ ดนุเดชไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพิมพ์อะไรส่งกลับไป มือไม้สั่นเทาเพราะความเจ็บปวดที่ถูกคนรักหักหลัง น้ำตาของลูกผู้ชายเอ่อล้น ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา เขาไม่ดีตรงไหน เขาผิดอะไร คำถามมากมายถาโถมเข้ามาในหัวอย่างไม่ต้องเชื้อเชิญ ชายหนุ่มเดินเป็นหนูติดจั่น เขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี ความโกรธ ความโมโห แล่นผ่านเข้ามาในอารมณ์ โชคดีที่ปัณฑารีไปต่างจังหวัดหลายวัน ไม่เช่นนั้น เขาคงได้เป็นข่าวหน้าหนึ่งเป็นแน่ ดนุเดชไม่กล้าแม้จะโทรหาภรรยาสาว ขอโทษครับ ผมลืมถามว่าแฟนคุณทำงานที่เดียวกับแฟนผมหรือเปล่า ดนุเดชติดต่อกลับช่องทางเดิมที่อีกฝ่ายส่งแชทเข้ามา ชายหนุ่มไม่ต้องเสียเวลารอนาน ข้อความเข้า ค่ะ คือพี่เทพเป็นผู้จัดการอยู่ที่เดียวกับคุณปัณฑารีค่ะ แฟนรินน่ะ เปลี่ยนไปหลังจากที่คุณปันเข้ามาทำงานได้ไม่นาน หญิงสาวพูดอธิบาย นั่นสิ ทำไมเขาไม่เห็นความผิดปกติอะไร ภรรยาสาวยังคงทำตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง พักหลังมานี้ เธอจะหวงสมาร์ทโฟนเป็นพิเศษ เมื่อก่อนไม่เคยมีความลับต่อกัน ปัณฑารีจะเก็บสมาร์ทโฟนไว้ใกล้ตัวเสมอ แม้กระทั่งเวลาเข้าห้องน้ำ เพราะความไว้ใจ ดนุเดชจึงไม่เคลือบแคลงสงสัยแม้แต่น้อย ความเจ็บปวดแล่นเข้ามาทักทายอีกครั้ง เมื่อนึกย้อนถึงความรักที่เขามีต่อเธอ มันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้เลย ก่อนที่ความคิดจะเตลิดไปไกล เสียงสมาร์ทโฟนในมือก็ดังขึ้น มีอะไรครับแม่ โทรมาซะเย็นเชียว ดนุเดชข่มความรู้สึกทุกอย่างไว้ เขาพยายามคุยกับผู้เป็นมารดาด้วยน้ำเสียงที่เป็นปกติ ก็แม่คิดถึง ไม่มีอะไรหรอก จะโทรหากลางวันก็กลัวจะรบกวนเวลางานของลูก ผมสบายดี แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ชายหนุ่มพูดคุยจนอีกฝ่ายวางสาย ใจเย็นๆ เราต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัว ความไว้เนื้อเชื่อใจถูกหักล้างไปกับภาพปัณฑารี เกาะแขนชายอื่นอย่างสนิทสนม ตลอดทั้งคืน ดนุเดชไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ ภาพเก่าๆ วนซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำถามมากมาย แล่นวนมาทักทายอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อคืนไปทำอะไรมาวะ ทำไมดูเพลียๆ สุรัตน์เพื่อนสนิทเอ่ยถามขณะนั่งทานอาหารมื้อเที่ยงร่วมกัน มีเรื่องเครียดนิดหน่อยน่ะ เลิกงานว่างไหม กินเหล้ากัน สุรัตน์พยักหน้ารับรู้ก่อนจะแยกย้ายไปทำงานตามหน้าที่ จวบจนได้เวลาเลิกงาน ซื้อเบียร์ไปนั่งกินห้องมึงดีกว่า ดนุเดชเอ่ยขึ้นหลังเลิกงาน ชวนให้อ่ำไปด้วยไหม สุรัตน์เอ่ยต่อ อย่าดีกว่า กูไม่อยากให้คนรู้มาก มันเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดนุเดชกล่าว เพราะคิดว่าหากมีคนรู้เรื่อง อาจถูกนินทาได้ เมื่อแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปเริ่มทำงาน ความอัดอั้นตันใจ ความเจ็บปวด ถูกระบายออกเพราะฤทธิ์น้ำเมา มาถึงตอนนี้ สุรัตน์เป็นผู้ฟังที่ดี และคอยปลอบเพื่อนเป็นระยะ กูว่ามึงนอนนี่แหละ ไม่ต้องกลับห้องหรอก สุรักษ์ผู้รักความสันโดษ เริ่มเก็บขวด เก็บจานกับแกล้ม ออกให้พ้นรัศมีการนอน ความเมาบอกกับความเพลีย ดนุเดชหลับไปในเวลาไม่นาน สุรัตน์มองเพื่อนรักด้วยความเป็นห่วง เข้าใจในความเจ็บปวดของอีกฝ่าย เพราะเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน กว่าจะผ่านมันไปได้ ทำเอาเขาเข็ดขยาดกับความรักไปเลย ผ้าห่มนาโนถูกคลี่ คลุมร่างของคนเมาที่หลับไม่รู้เรื่องรู้ราว อยู่กับพื้นกระเบื้องเย็นๆ ก่อนที่เจ้าของห้องจะหายเข้าห้องน้ำ และกลับมาพร้อมดับไฟนอน ในเวลารุ่งเช้า มึงไหวไหม สุรัตน์เอ่ยถามคนที่กำลังงัวเงียตื่น อีกฝ่ายพยักหน้าแทนคำตอบ เจอกันที่โรงงาน กูจะกลับไปอาบน้ำก่อน สุรัตน์มองตามเพื่อนจนลับตา ดนุเดชกลับไปยังห้องพักที่อยู่ไม่ไกลนัก เขาจัดการตัวเองอย่างรีบเร่ง เพื่อไปให้ทันเข้างานเช้า เครื่องดื่มชูกำลังถูกหยิบยื่นจากสุรัตน์ เอาดื่มหน่อยจะได้สดชื่น ดนุเดชรับมาเปิดดื่มจนหมดขวด สุรัตน์ตบหัวไหล่เพื่อนเบาๆ เอาน่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คนพูด พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คนฟัง ยิ้มรับเจือนๆ เมื่อถึงวันที่ปันธารีกลับมาในตอนเย็น ดนุเดชเลือกจะเข้าห้องช้ากว่าปกติ ทันทีที่เขาก้าวเท้าพ้นประตูห้อง ปันธารีปรีเข้ามาสวมกอด คิดถึงพี่เดชจังเลย คิดถึงปันไหมคะ คิดถึงสิ ไปทำงานเหนื่อยไหม สามีหนุ่มถามยิ้มยิ้ม ก่อนจะปลีตัวเข้าห้องน้ำ ใจเขายังไม่นิ่งพอ ยิ่งเมียสาวกลับมา ถ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันยิ่งทำให้อารมณ์เขาเดือดดาล หากชายหนุ่มไม่รู้ว่าเธอไปทำอะไรมา วาจาหวานหู ดนุเดชคงปลื้มปริ่มไม่น้อย พี่เดชจ๋า เสร็จหรือยัง ออกมากินข้าวจ้ะ เสียงหวานๆที่คุ้นเคยเรียกจากทางด้านนอกเหมือนเช่นทุกครั้ง หลังมื้ออาหารเย็น ปันไปต่างจังหวัดกับใคร ดนุเดชเอ่ยถามเมียสาว ชายหนุ่มพยายามข่มอารมณ์ที่กำลังเดือดปุดให้อยู่แค่ภายในใจเท่านั้น ไปกันหลายคนค่ะพี่ กลับมารอบนี้นะ ปันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้จัดการด้วยนะ ปันธารีเล่าถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานของเธอ โดยไม่ทันสังเกตแววตาที่แข็งกร้าวของสามีหนุ่ม แล้วผู้จัดการของปันมีแฟนหรือยัง ดนุเดชแอบอย่างเชิง มีแล้ว ทำไม อย่าบอกนะว่าพี่หวง หญิงสาวเอ่ยถึงผู้จัดการด้วยแววตาที่ชื่นชม ก็เมียพี่สวย พี่ก็ต้องหวงเป็นเรื่องธรรมดา พี่เดชคะ ไม่ต้องกังวลนะ ปันน่ะรักพี่คนเดียว ปันธารีตอบเสียงหวาน พร้อมขยับกายเข้าใกล้ ช่วงนี้อยู่ห่างๆพี่หน่อยก็ดี ไอ้รัฐน่ะ มันเป็นโรคระบาดที่เขากำลังฮิตๆกัน พี่ต้องเฝ้าระวังคอยดูอาการอยู่ ชายหนุ่มกล่าวพร้อมล้มตัวลงนอน หันหลังให้เมียสาวทันที ภายใต้เปลือกตาที่ปิดสนิท หากความรู้สึกภายในกลับตื่น แม้จะพยายามแค่ไหน ดนุเดชก็ไม่สามารถข่มความรู้สึกให้หลับลงได้ ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ ตื่นเช้าก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปทำงาน ในเย็นวันถัดมา ขณะที่ดนุเดชกำลังเลิกงาน ก็มีข้อความเข้าจากเมสเสจ คุณ คุณว่างหรือเปล่า รินอยากให้คุณไปเป็นเพื่อนหน่อย มีอะไรครับ เราไปจับขโมยกัน อรินดาส่ง location มาให้เขา คุณจะไปเองหรือให้รินไปรับคะ ข้อความของอรินดาส่งเข้ามาพร้อมไลน์ของปันธารี พี่เดชคะ วันนี้ปันมีประชุมกลับดึกๆหน่อยนะ ไม่ต้องรอทานข้าวนะคะ รักนะ สีหน้าหม่นเศร้าของดนุเดช สุรัตน์ที่เดินมาคู่แอบสังเกตเห็น มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มีคนส่งพิกัดมาให้ไปจับขโมย แล้วมึงจะรับความจริงได้ไหม ถ้าหาเจอจังๆ ดนุเดชเงียบไปพักใหญ่ ไปให้เห็นกับตาจะได้ตัดใจง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มึงนึกถึงหน้าแม่มึงไว้นะ อย่าขาดสติ ถ้าเราไม่ใช่ความสุขของเขาแล้ว ก็ควรปล่อยเขาไป สุรัตน์เตือนด้วยความเป็นห่วง ดนุเดชพยักหน้าแววตาเคร่งขรึม ไม่ว่ามึงจะโมโหแค่ไหน ก็อย่าทำร้ายเขาเด็ดขาด สุรัตน์พูด พลางตบหัวไหล่เพื่อนเบาๆ เขายืนมองตามหลังดนุเดชที่บิดรถจักรยานยนต์ห่างออกไป ชายหนุ่มมุ่งหน้าสู่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดนัดพบระหว่างเขาและอารินดา เสียงเอะอะโวยวายดังมาจากห้องพักหลังหนึ่ง ดนุเดชไม่รีรอ เขาเดินตามไปยังต้นเสียง จะเอายังไง ว่ามา หญิงสาวท้องโย้ยืนจังก้าอยู่หน้าประตู ชายหนุ่มหน้าตาดีมีเพียงผ้าเช็ดตัวพันท่อนล่าง ยืนขวางไม่ให้อรินดาเข้าห้อง พี่บอกมา พี่จะเลือกใคร ใจเย็นริน ฟังพี่ก่อน กลับไปคุยกันที่บ้าน ธาราเทพพยายามแยกเมียสาวออกจากปันธารี ซึ่งตอนนี้เธอหลบอยู่ในห้อง เรียกมันออกมา พี่เทพ เรียกมันออกมา ความโมโห ความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่สามีปกป้องชู้รัก ยิ่งสร้างแรงปะทะมากขึ้น อรินดาทั้งทุบทั้งข่วนสามีไม่ยั้งมือ ธาราเทพ ปัดป้อง เขาเผลอผลักอรินดาออกจนเซถลา โชคดีที่ดนุเดชคว้าร่างอวบอ้วนของเธอไว้ทัน ใจเย็นครับ ผู้มาใหม่เอ่ยเตือนสติ ทั้งที่ใจเขาก็ร้อนรุ่มไม่ต่างกัน เรียกมันออกมา พี่เทพ ผัวมันมาถึงละ คำนี้อรินดาตั้งใจจะให้ดังไปถึงในห้องน้ำ บุคคลที่อยู่ด้านในหน้าซีดเผือด ปัน ออกมาเถอะ เสียงคุ้นเคยดังก้อง หญิงสาวผู้หลบซ่อนไม่มีทางเลือกให้เธอเลย นอกจากเดินออกไปยอมรับความจริง ประตูห้องถูกแง้มเปิด ร่างบางที่คุ้นตา ค่อยๆเดินมาแอบหลังธาราเทพ ปัน ทำแบบนี้มานานหรือยัง ครั้งแรกค่ะ เสียงตอบกระท่อนกระแท่นดังมาจากด้านหลังชายหนุ่มที่ยืนขวางประตูอยู่ ตอแหล มึงน่ะแอบแซบกับผัวกูมานานละ อรินดาโพล่งสวนขึ้นอย่างเหลืออด เลือกมาพี่เทพจะเอาใคร เธอยังแผ่เสียงใส่สามีไม่ยั้ง ทำไมทำกับพี่แบบนี้ปัน ดนุเดชกว่าจะกลั่นกรองคำพูดผ่านความเจ็บปวดออกมาได้ มีเพียงความเงียบและความว่างเปล่า ไม่มีคำใดหลุดจากปากปันธารี หญิงสาวเองรู้สึกผิดต่อสามี เขาดูแลเธอดีทุกอย่าง แต่ความแปลกใหม่มันสร้างความตื่นเต้นและเร้าใจ จนเธอไม่สามารถควบคุมได้ ปันธารีรู้ว่ามันผิด แต่เธอกลับหักห้ามใจไม่ไหว ปล่อยให้กิเลสลากเธอมาจนเจอเหตุการณ์ในวันนี้ ไหนๆพี่เดชก็รู้แล้ว ปันคงกลับไปอยู่กับพี่ไม่ได้หรอกนะ เราเลิกกันเถอะนะ ถึงมันจะเจ็บปวด คงดีกว่าปล่อยให้ทุกอย่างคาราคาซังต่อไป เธอยอมรับในผลของการกระทำ ดนุเดชนิ่งกับคำตอบที่ได้รับ นี่ความดี ความซื่อสัตย์ที่เขามีต่อเธอ มันไม่สามารถเหนี่ยวรั้งคนหมดใจได้จริงๆหรือ พี่จะย้ายออกไปเอง ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เมื่อเขาหมดรัก ก็ต้องปล่อยมือ ยื้อไป รังแต่จะสร้างความเกลียดชังมากขึ้น ผมว่าคุณสองคนกลับไปตกลงกันที่บ้านดีกว่า พูดจบ ดนุเดชหันหลังเดินออกจากที่เกิดเหตุทันที ลินกลับไปรอที่บ้าน เดี๋ยวพี่ตามไป ธราเทพยอมตามน้ำไปก่อน เขารู้ว่าอรินดารักเขามาก มันคงไม่ยากหากจะรับผิดและขอโทษ ส่วนปัณฑารีคงต้องห่างกันสักพัก แผนการเริ่มถูกวางเป็นขั้นเป็นตอน ในหัวคิดหาคำแก้ตัว เมื่ออรินดาเดินลับไป ปัณฑารีสวมกอดธราเทพจากด้านหลัง เธอหลงในบทรักที่ธราเทพนำพาเธอไปสู่สวงสวรรค์ทุกครั้ง ซึ่งมันแตกต่างจากสามีที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จนละเลยเธอในบางครั้ง พี่ขอเวลาหน่อยนะคะ แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกัน ธาราเทพหันมาสบตาปัณฑารี เขาใช้สองมือประคองใบหน้าสวยที่ในตอนนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำตา รอพี่หน่อยนะ หญิงสาวพยักหน้ารับ ก่อนจะกอดชายหนุ่มไว้แน่น แต่ตอนนี้พี่ต้องกลับไปเคลียร์กับเมียพี่ก่อน พรุ่งนี้ปันหยุดไปก่อนสักวันนะ ธาราเทพหันมาสวมกอดปลอบใจชู้รัก เขารู้ว่าปัณฑารีหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม เพราะบทรักที่เร่าร้อนถึงพริกถึงขิง ชายเจ้าชู้มักจะรู้จุดอ่อนของหญิงสาว ดานุเดชกลับมาถึงห้อง เขาเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวเพียงไม่กี่ชิ้น ก่อนจะตรงไปยังห้องสุรัตน์เพื่อนสนิท ส่วนปัณฑารีหลังจากธาราเทพมาส่งเธอที่หน้าหอพัก เธอเข้าห้องด้วยความใจหาย แต่เป็นเพียงแวบเดียวสั้นๆ เพราะเธอตระหนักดีแล้ว หากเลือกดานุเดชคงต้องทำงานจนวันตาย ถ้าเธออยู่กับธาราเทพ โอกาสที่จะก้าวหน้ามีสูง ส่วนด้านอรินดา เธอรอสามีด้วยความร้อนใจ ชั่วโมงต่อมา เมื่อรถของธาราเทพแล่นเข้ามาจอดภายในบริเวณบ้าน สามีหนุ่มเดินยิ้มเข้าหา เขาสวมกอดร่างอวบอย่างคนสำนึกผิด พี่ขอโทษนะคนดี ยกโทษให้พี่นะ อรินดาแกะมือสามีออกด้วยความเคือง เมียจ๋า ผัวผิดไปแล้ว ให้อภัยผัวเถอะนะ ไม่เห็นแก่พี่ก็เห็นแก่ลูกเรานะ พี่รักรินคนเดียว พี่สาบานได้ วาจาแสนไพเราะถูกส่งมาเอาใจเมียสาว ดีกันนะ นะ ในความรักที่มีต่อธาราเทพ อรินดาใจอ่อนในความอ้อนของสามี ไม่ว่าเขาจะนอกใจนอกกายกี่ครั้ง อรินดายังให้อภัยเสมอ มันเลยทำให้เขายิ่งย่ามใจ ทุกครั้งที่เขามีโอกาสและเผลอไผล เขาไม่ลังเลที่จะทำมันอีก อรินดาดูเงียบไปหลังจากเกิดเรื่อง เธอไม่เอะอะโวยวาย ไม่ตามไปเอาเรื่องปันธารี แต่เธอแอบส่งคนไปสืบอย่างลับๆ จนได้รู้ความจริงว่าสามีและปันธารียังแอบคบกันในที่ทำงาน อรินดาอดทนจนเธอคลอดบุตรชายที่น่ารัก หญิงสาวแต่งตั้งทนายฟ้องหย่าสายฟ้าแลบ ธาราเทพและปันธารีถูกไล่ออกจากงาน เพราะอรินดาเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของประธานโชว์รูมรถแห่งนี้ ซึ่งปันธารีไม่รู้ว่าตำแหน่งผู้จัดการนี้ธาราเทพได้มายังไง เธอนึกเพียงว่าธาราเทพเป็นคนเก่งเท่านั้น อรินดาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า โยนให้อดีตสามีหน้าบ้าน ริน อย่าทำแบบนี้ พี่รักรินนะ ชายหนุ่มยืนก่อรั้วอ้อนวอน พี่ไม่เคยรักใครนอกจากตัวพี่เอง อย่ามายุ่งกับเราสองแม่ลูกอีก รินขอให้พี่มีความสุขกับสิ่งที่พี่ทำนะคะ เธอเจอความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่า มันกลายเป็นความชินชา เมื่อเธอเข้มแข็งพอ อรินดาเลือกตัดสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจเธอทิ้ง กลับมารักตัวเอง มีความสุขอยู่กับลูกชาย คุณตาคุณยายต่างให้ความรักและความเอ็นดูหลานตัวน้อย ธาราเทพใช้เงินหมดไปกับการสู้คดี ปัณฑารีเองเธอก็โดนฟ้องเช่นกัน ธาราเทพย้ายมาอยู่ห้องเช่ากับหญิงสาว เขาพยายามหางานทำแต่ดูเหมือนโชคไม่เข้าข้างเขาเลย สามเดือน ธาราเทพยังคงหางานไม่ได้ ค่าใช้จ่ายจึงตกมาอยู่กับปัณฑารีคนเดียว หญิงสาวกลับไปทำงานโรงงานตามเดิม พี่รัฐ เสียงที่สุรัตน์ไม่คิดว่าจะได้ยิน ดังมาจากทางด้านหลัง อ้าวปัน ไปไงมาไง สุรัตน์ถามด้วยรอยยิ้ม ปันมาหาพี่เดชค่ะ อ้าว ไอ้เดชมันถูกส่งตัวไปทำงานที่ญี่ปุ่นสามปี มันไม่ได้บอกปันเหรอ ปัณฑารียิ้มเจือน เธอกลับมายังห้องด้วยความผิดหวัง พี่จะกินให้มันได้อะไรขึ้นมา เมื่อก้าวเท้าเข้าห้อง เห็นธาราเทพนั่งดื่มเบียร์อยู่ลำพัง ความไม่พอใจก็แล่นผ่านมา เงินจะกินข้าวยังไม่มี สามีก็เอาแต่เมา วันๆไม่คิดจะทำอะไร กินแล้วก็นอน มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของเธอสินะ มีสามีดีๆไม่ชอบ ปล่อยให้กิเลสครอบงำ จนต้องตกมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ สามปีต่อมา ดนุเดชกลับมาจากญี่ปุ่น เขาต้องตกใจเมื่อเลิกงานออกมาเจออดีตภรรยา ปัณฑารีพยายามเอาตัวเข้ามาทำงานบริษัทเดียวกันกับดนุเดชจนสำเร็จ เวลาเพียงแค่สามปี มันได้พรากความสวยความน่ารักไปจากเธอ พี่เดช หญิงสาวแสดงความดีใจเมื่อเธอเจออดีตสามีอีกครั้ง พี่สบายดีไหม ชายหนุ่มยิ้มบาง พี่สบายดี ปันล่ะ ผู้ชายคนนั้นเขาดีกับปันไหม เหมือนเข็มนับร้อย ปักเข้ากลางใจพร้อมๆกัน ดวงตาฉายแววความหม่นเศร้าให้เห็นได้ชัด ปันอยากขอโทษพี่ เรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม ดนุเดชยิ้มกว้าง พี่ให้อภัยปันนะ จากนี้ไป เราไม่ติดค้างอะไรต่อกัน หมายความว่า พี่เดชไม่โกรธปันแล้วใช่ไหม ปัณฑารีทลาเข้าหาหมายกอดให้หายคิดถึง เดี๋ยวปันเดี๋ยว ชายหนุ่มถอยหลบ พี่มีแฟนแล้ว และแฟนพี่กำลังท้องด้วย ดนุเดชกวักมือเรียกหญิงสาวที่ยืนแอบอยู่ไม่ไกลนัก ไม่นานร่างโอบอ้วนก็มาถึง ชายหนุ่มโอบไหล่เธอไว้หลวมๆ นี่เมียพี่จ้ะ พี่ขอตัวก่อนนะ ดนุเดชประคองร่างอวบไปยังรถเก๋งคันงามที่จอดอยู่ไม่ไกล ส่วนปันธารีรีบพาตัวเองขึ้นรถรับส่งพนักงานด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว ดานุเดชขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้าน ก่อนจะรีบไปประคองภรรยาสาวลงจากรถ แพนเดินเองได้ค่ะ พี่เป็นห่วง เขมิกา ยอมตามใจสามีให้เขาประคองเข้าบ้าน ตลอดสามปี ชายหนุ่มมุ่งมั่นเก็บเงิน จนเขาสามารถซื้อรถซื้อบ้านได้สำเร็จ ส่วนเขมิกา หญิงสาวผู้อ่อนหวานที่ถูกส่งไปทำงานพร้อมกับนรุเดช เธอคอยดูแลและเอาใจใส่ ในช่วงที่ชายหนุ่มเลิกรากับปันธารี ความเหงาเมื่อไกลบ้าน บวกกับความใกล้ชิด ทั้งสองพัฒนาจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน มาเป็นคนรู้ใจ ความรักและความเข้าใจ หล่อหลอมชายหญิง ให้พบความสุข ความสมหวัง ทั้งสองต่างสัญญาจะไม่ปล่อยมือจากกันและกันตลอดไป